ทุกคนเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหม เจอ Bolt Baron ในทีมยังไงก็แพ้ ไม่เก่งเลยอะหอยเจอบ่อยมาก เลยลองไปฝึกเล่นเองบ้าง พยายามหาเซตไอเทมและฮีโร่ที่จะนำมาคอมโบด้วยกัน เพื่อที่จะทำให้ Bolt Baron เล่นง่ายขึ้นเก่งขึ้น จากที่ลองไปล้มลุกคลุกคลานมาหลายเกม ไปเจอมาคอมโบหนึ่งที่ไหวและชนะบ่อย คือคอมโบคู่ Bolt Baron TeeMee คอมโบนี้เราจะเน้น ซี ซี หนาๆ และรวยไว ถ้าเล่นคู่กัน ซี ซี จะหนามาก เวลาโดนสกิลจะน่ารำคาญและเดินออกยากมากค่ะ หอยมีตัวอย่างคอมโบที่เล่นคู่กับ TeeMee มาให้ทุกคนดูด้วย ในเกมก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ฉัน และฉันจะเป็นซานตาคลอสในทุกปัญหาจะมีซานตาคอยปลอบไปด้วยกันแค่เกาะเอวฉัน ไปยังอ่ะ เอาหนึ่งสองสาม แค่ร้องว่าติ้ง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 แค่ร้องว่าติ้งติ้งทิ้งทุกอย่างไป ให้เธอมา